ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้องขออภัย ที่มีการประชุม เร็วมาก เนื่องจากว่า เรามีภารกิจเร่งด่วนอยู่หลาย ๆ เรื่องที่จะรอจังหวะทิ้งช่วงไปสัปดาห์แรกของเดือนก็ไม่ไหวนะครับ แล้วการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 7 ที่เราประชุมสัญจร ก็ หลายคนบอกว่า คิดว่าประชุมอย่างเก่ง 3 ครั้งก็ยกเลิกแล้ว แต่ผมพยายามจะให้ได้ 9 ครั้ง ยังเหลืออีก 2 อำเภอนะครับ คือเขาฉกรรจ์กับ โคกสูง เขาฉกรรจ์กับโคกสูงครั้งที่ 8 แล้วก็ครั้งที่ 9 แล้วก็พอจบครั้งที่ 9 ปุ๊บก็เข้าสู่ระบบเดิมนะครับ ประชุมก่อนประชุมในวันที่เราประชุม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด แล้วก็ช่วงบ่ายก็มาประชุม
ที่
ประจำเดือนกันเลย
มาทางเคหะตอนเขากล้อง
ของหาดประชุมแล้วไง ไปแล้วของหาดไปแล้ว
ยัง
ยัง
ยังพอ
อ๋อเหลืองั้นก็เราก็เหลือ 3 ดิ
เหลือ ของหาดเขา ของหาดเขาการโคกสูง
ของหาดเขาฉกรรจ์โคกสูงขอโทษทีผมจำได้ว่าของหาดเราไป ผมไปประชุมอะไรว่าของหาด
ประชุมพอมาประชุมบ่อย
พอประชุมพวกเจ้าหน้าที่มาขอ
อ๋อ โอเค ประชุมกับเขาบ่อยจนกระทั่งผมลืมไปว่าผม โทษที
เออประชุมแล้ว
<laughs>